สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official พี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนเส้นสองสองหกครับอุทุมพรห้วยทับทัน ตอนนี้กำลังจะถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านงานแล้ว
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เป็นโค้งขอศอกนิดนึงพี่น้อง
เลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ครับผมเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วเจอรถจอดขวางอยู่ครับสองคันเจอรถจอดอยู่สองคันขวางอยู่ครับตอนนี้กำลังจะเข้ามาในหมู่บ้านครับผมจากนี้ไปประมาณกิโลหนึ่งพี่น้องครับโอเคครับเดี๋ยวอัพให้ดูอีกเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ครับเดินทางก่อนครับพี่น้องครับเป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านเด้อพี่น้องครับโอ้ต้นไม้สีม่วงคืองามแท้พี่น้องครับผมถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วครับ
เลี้ยวซ้ายที่ไฮเวย์สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วครับถือว่าทางกับบ่ได้ลำบากปานใดครับแต่ว่าเฮาสิเข้าไสล่ะพี่น้องหมอลำเข้าไสพ่อโอเคเดี๋ยวใส่ไปเลยมาครับ <laughs> ฝนตกใส่เราแล้ววะเอ้ยหอดแล้วพี่น้องครับหอดแล้วโอ้ครับถ้าเป็นหลุมเป็นบ่อครับน้อยหนึ่งครับผมโอ้นี่เดี๋ยวอยู่ซ้ายมือนี่พี่น้องเอาก็ถือว่าบ่ค่อยลำบากแต่ว่าห่างกาจะจืดจืดจืดจืน <laughs> แฉะชื้นจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะครับผม ผมบ่เสียวหยังหรอกครับเสียวแต่รถแต่ว่ามันเป็นดินน่าจะดินแข็งอยู่พี่น้อง น่าจะดินแข็งอยู่ครับ น่าจะดินแข็งอยู่ลูกๆมันไปพักอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ่ เอา เส้นขี้ตมละมื้อนี้ครับผม ฝนตกว่าซั่น บ่รู้ว่าหลังเวทีสิอยู่ไสเด้อพี่น้องครับ ก่อนครับไปก่อนครับตั้งหลักก่อนครับตั้งหลักก่อน ครับเหมือนเดิมครับป๋าโก้ออกสุดท้ายหมู่จอดปั๊มดนกว่าหมู่ ฮอดก็สิสุดท้ายหมู่คือเก่า <laughs> โอ้ยตมขี้ตม เนาะก็สิเข้ารถตั่วหม้องใดก็ได้ เออ ลงไปเลยบ่ เดี๋ยวให้เพิ่นเดี๋ยวให้หน่วยกล้าตายลงก่อน เดี๋ยวหน่วยกล้าตายมันก่อนให้หน่วยกล้าตายไปก่อน เอาเลยหน่วยกล้าตายกันเลย เอาพี่น้องครับเดี๋ยวอัพให้เบิ่งอีกครับว่าสิไปจังใดมาจังใดครับพี่น้องครับ สิลงไปได้บ่ครับ <laughs> เอาครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้เพิ่นเอารถไถมาเคลียร์ทางลงให้ครับ เอารถไถมาเคลียร์ทางลงครับรถบัสจอดรออยู่ข้างบนเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ กำลังเบิ่งอยู่ว่าสิไปจังไดมาจังใด <laughs> ตอนนี้ครับ <laughs> เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ ครับโอ้ยสุดยอดเลยครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นครับ สิให้ลงมานี่แหละครับพี่น้องครับ ลุ้นนำกันเด้อครับผู้ใดสิลงมาคันแรก <laughs> ฝนเพิ่งลงครับแต่ว่าก็ลงบ่หลายแต่ว่าก็ หญ้ามันยังเขียวๆอยู่พี่น้อง หญ้ายังเขียวๆอยู่ครับ เพิ่นสิให้ลงมาบริเวณนี้ครับตอนนี้ ครับ ตามจริง ดินข้างบนแข็งครับแต่ว่า เพิ่นคิดจั่งใดบุย้านสถานที่เพิ่นบ่พอบ่หรือว่าเพิ่นเผื่อว่าให้ข้างบนเป็น เอาให้แม่ค้าอยู่บ่ผมก็บ่เข้าใจครับผม ครับแล้วแต่ผู้จัดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเรามีหน้าที่ทำตามครับผม มีหน้าที่ทำตามครับ แต่ว่าเราสิได้ไปจอดหม้องใดพี่น้องครับลงไร่นาอีกเด้อมื้อนี้เด้อครับ ผมบ่อยากลงแล้วอยากลงอยู่หม้องดินแก่นๆไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดฝนอ่ำลงมาอีกมื้อแลงนี่ห่วย รถผมแฮ่งบ่มีหม้องดึงอยู่สิไปจั่งใดมาจั่งใดครับจบรถ จบเกมเลยเด้อครับ เอาครับเดี๋ยวอัปให้เบิ่งครับว่าสิได้เป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับคลิปนี้ครับ ตัดต่อให้เบิ่งนี่ครับพี่น้องครับผมได้ผลสรุปอย่างไรครับ ครับผมสรุปได้ที่จอดแล้วครับพี่น้องครับ ได้ที่จอดแล้วครับลงให้หน้าคือว่าล่ะครับผม จอดอยู่นี่เรียงกันอยู่นี่สี่คันครับผม จอดให้หน้าพี่น้องครับ มองแข็งๆมอง เดินบุญก็น่าจะเป็นท่านผู้ชมครับแม่ค้าล่ะครับ หมอลำลงให้หน้าเบิดครับพี่น้อง <laughs> เอาลุ้นภาวนาครับ ภาวนาอย่าให้ฝนตกมาแรง ครับสาธุ ครับฝนตกนี่ว่าเบิ่งบ่จืด <laughs> หมู่บ้านก็หมู่บ้านตกครับพี่น้อง เจ้าของงานเพิ่นซุ่มผู้ใหญ่บ้านว่าเมื่อวานนี่ตก ครับ มื้อนี้ภาวนาครับพี่น้องครับ ภาวนาครับทางลงมาครับพี่น้อง รถพระรถเครื่องปั่น มาครับ แดดพี่น้องครับมื้อนี้แดด นี่แหละครับ
งานโดยสวัสดิภาพครับ
<laughs> ไล่ไล่มาล่มไล่หมอลำลงให้หน้า แม่ค้าอยู่เทิงบก <laughs> ว่าขอหมอลำอยู่เทิงบกซะว่าซั่น
หมอลำก็ไหลลงกันมา
ขออยู่ขอเพิ่นอยู่ครับว่าขอหมอลำอยู่เทิงบกซะว่าซั่นอย่าเสียลงให้หน้าดอกบ่เป็นผลพี่น้องครับ เอ้าว่าบ่เป็นล่ะครับ พี่น้องครับบ่ว่าน่าซอยกันใหญ่ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ยครับ ตอนนี้ทีมบ่หลับบ่นอนพักผ่อนอยู่ครับ อีกสักครู่ก็น่าจะได้ลงเวทีแล้วพี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เข้าที่เรียบร้อยหมดแล้วครับ สแตนบาย พักผ่อนสักครู่ครับ พักผ่อนสักครู่ครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับกับทีมงานครับ ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับรายงานสถานการณ์อัปเดตให้ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแฟนคลับปาโกได้รับทราบครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับสู่ต่อไปครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ